นะฮะวันนี้จะมาสอนวิธีการ โปรจูมูฟสลิม เอ้ยกองซูมูฟสลิมหรือว่าเรียกจริงๆเรียกว่ารูท นะฮะ กดเข้าไปให้ใน360องศารูทกดไปแล้วก็กดรูท ถ้ากดไม่รูทแล้วมันก็ไม่รูท กดไปต่อไปได้เลยกดไปแล้วเกิด <laughs> อย่าอ่อนหน่อยนะเมื่อกี้เนี่ย ครับ ก็ต้องอัปเดต360องศารูทก่อนนะฮะ ค่อยมารูทได้นะฮะเราก็ต้อง กดไอ้ตรงกลางนะฮะ แล้วก็ เสร็จปุ๊บก็กดมากดตรงนี้นะฮะ แล้วโหลด PRO ถ้ามันรู้เสร็จปุ๊บ เลขจังไอ้63%อะไรเนี่ย มันจะยุบไปเหลือศูนย์แล้วมันก็จะเพิ่มมาใหม่ ก็ถือว่ารู้เสร็จนะฮะแล้วก็ ออกนะฮะ แล้วเข้าโปรเกมนะฮะนี่นะ โปรเกมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะขึ้นมาแล้ว ดูนะมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ นี่นะฮะ 4.0 ก็ประมาณนี้นะฮะ วิธีโกงเกมเดี๋ยวบอก นะครับ เกมนี้นะโกง เฉยๆ
คุณต้องเลือกแล้วนะครับ เชิญโหวตครับ
รอฮะ นี่ฮะเงินมีอยู่300 กว่าล้านนะฮะโปรชัดเจนนะฮะ เรียกเงินไป3
อืมอยากคุยอะ
3 9 3 7 3 5 6 1 0นะฮะแล้วมานี้กดค้นหา มันก็จะขึ้นเจออย่างนี้นะครับ สมมติ
และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is เงินสด
5,000
200,000 บาทจากธนาคารกรุงศรีนะครับ โอมครับ
เหลือ 5,000แล้วนะครับ
คุณคิดว่าคุณชนะการแสดงเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ง่ายๆอ่ะ แค่โปรเกม
ผมจะบอกว่า
ติดหน่อยติดหน่อย
เหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ
ฮะ ก็จบเพียงแค่นี้นะฮะ
เงินมันซื้อผมไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่มากพอ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ